โห
โอ้โห
ฟุก
เจ๊ เกินไป
ฟุก ฟุก
เจ๊
มันขนาดนี้เลยเหรอฟุก
โอ้โห
โห อย่างนี้เจ๊เอามาขายเกษตรกรดีกว่าวะเขาได้ใช้ของดีราคาถูก
เอาเลยได้ไหมขอเลยได้ไหม
ได้ฟุกวันนี้เจ๊ไปได้สินค้าตัวใหม่มา ไอเน่าสารปรับสภาพดินสารฟื้นฟูดินเจ๊อยากเอามาทดสอบก่อนเอาไปขายให้เกษตรกรจริงๆฟุกอยากรู้ไหมประสิทธิภาพเป็นยังไง
เออ อ่ะ อยากรู้ดิ
แล้วราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร
เออ
นี่เดี๋ยวเจ๊ทดสอบไปดู
โหโคตรคุ้มอ่ะ ดูดิมันจะดีขนาดไหนวะเนี่ย
เจ๊มีกระแป๋งใส่น้ำเปล่าอันหนึ่งนะ กับดินแข็งๆเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเจ๊ไปดู
โอ้โห
ไม่ออก
โอ้โห
มือสั่นเลยเจ๊ฟุก
โอ้ เจ๊
อ่ะ เขาบอกว่าตัวนี้
ดูว่าเข้มข้น
เป็นสารปรับสภาพดินที่โคตรเข้มข้นฟุกตัวนี้นะคะ ก่อนใช้เขย่าขวดก่อน นี่
มันเข้มข้นมากใช่ไหม
ใช่มันเข้มข้นมากต้องเขย่าก่อน
เฮ้ยเขย่าเท่อะ
อ่ะเดี๋ยวเจ๊เทให้ดูว่ามันเข้มข้นถึงขนาดไหน ดูฟุกมาซูมใกล้ๆเลย นี่
โอ้ยโหเจ๊
โคตรเข้มข้นนะฟุก
เดี๋ยวนะร้อยสามสิบเก้าบาทค้นขนาดนี้เลยเหรอ
ร้อยสามสิบเก้าบาทโคตรเข้มข้น
อ่าอ่า
เจ๊มีน้ำกระแป้งหนึ่งเดี๋ยวเจ๊จะใส่ไอ้เน่าไปแค่นิดเดียวพอนะ
อืม
แต่อัตราใช้จริงคือ หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
น้ำยี่สิบลิตรก็ใส่ยี่สิบซีซี
อ่า
นี่เจ๊ใส่แค่นี้พอ อ่ะ
อืมอันนี้อันนี้เหรอเจ๊
ใช่ มา แล้วก็คน
อ่าคนใช้ใช้ไม้ดีกว่า
หนูหาไม้ให้เจ๊หน่อย
หาไม้ให้เจ๊หน่อยหนูอ่ะคน
อ่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม อุ้ยหูมันข้นมากเลยว่ะเจ๊
คนฟุกตัวนี้ข้นมาก ตัวนี้จะเป็นสารปรับสภาพดินช่วยฟื้นฟูดินด้วย
อืม
อ่ะนี่อยากดินแข็งๆนะ เดี๋ยวเจ๊จะแช่ไว้สักสิบวิ
อ่ะ
ดูฟุกมาซูมใกล้ๆเลย
อ่ะ นับด้วยเจ๊
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยฟองอากาศฟองอากาศ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูกัน
จากแน่นๆเมื่อกี้นะ
จากแน่นๆ โห
โอ้โห
ฟุก
เจ๊ เกินไป
ฟุก ฟุก
เจ๊
มันขนาดนี้เลยเหรอฟุก
โอ้โห
โห อย่างนี้เจ๊เอามาขายเกษตรกรดีกว่าวะเขาได้ใช้ของดีราคาถูก
เอาเลยได้ไหมขอเลยได้ไหม
ได้ แต่เจ๊ขอล้างมือก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
มาเจ๊ล้างมือมาแล้ว ตัวนี้นะคะ หากใครสนใจหรืออยากได้นะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ปกติ หนึ่ง ขวด หกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่ง ขวดตอนนี้เอาไปเลยเหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท และยังไม่พอ โปรโมชั่น หก ขวดจุกๆ รับหน้าฝนนะคะ เอาไปเลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ได้ไป หก ขวด
โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ
คุ้มมากฟุก ใครสนใจนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างคลิปเจได้เลย ตัวนี้นะคะ
ช่วย
แก้ปัญหาดินแน่นดินแข็งที่สำคัญช่วยปรับค่า พี เอช ให้ดินอยู่ในสภาวะที่เป็นกลางนั่นก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า และยังช่วยให้เวลาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยสามารถซึมลงดินและพืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ รีบกดด่วนเลยเพราะเจ๊บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้มีจำนวนจำกัดแค่ ห้าสิบ ขวดเท่านั้น
โอ้ยคนน้อยจริง
ใครได้ใครดีเอาไปเลยนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท และประสิทธิภาพดีขนาดนี้นะคะ ไปกดได้เลยค่ะ